ครับสวัสดีสวีดัสทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Mount and Blade Bannerlord ภาคที่ 2 กันนะครับผม วันนี้เราจะมาทำตามความฝัน สู่การเริ่มต้นการเป็นใหญ่กันนะครับผม นั่นคือการตีเมืองให้แตกให้ได้ โดยที่ผมจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์และผมจะใช้กำลังเนี่ยแหละในการ เข้าโจมตี ทันที โอเคกำลังในปราสาทตอนนี้มีทั้งหมด 78 ตัวนะครับเราสามารถเอาชนะได้ ผมว่าน่าแค่ไต่กำแพงก็น่าจะสามารถชนะได้นะครับเพราะว่า อีกฝั่งนึงเนี่ยมีแต่พลธนู ไต่ไปฆ่าไต่ไปฆ่าเพราะว่าทหารเราเนี่ยโดนธนูยิงไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับเพราะว่า เกราะค่อนข้างที่จะสูงแต่ภาคนี้เหมือนปรับให้ธนูมันโกงมากเลยนะเพราะว่า ใส่เกราะแบบดีแค่ไหนมันก็โดนแรงอะ พยายามอย่าโดนลูกธนูดีกว่าผมว่านะ ภาคนี้เล่นยากจริงและธนูโกงจริงอย่างกับแอมบอท โอเคเรากำลังใกล้จะตีแล้วนะครับมันส่งทหารมาแล้ว ยังไม่กล้าชาร์จเรานะครับ ในส่วนนี้เราต้อง ทำการ บุกเลย มันจะไม่คิดค่า อะไรนะ ค่าของทหารข้างนอกนะครับผม หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้นในการตีเมืองนะครับ มีแต่ตัวและหัวใจในการตีเมือง พวกเรา บุก ผมควรจะบุกจากตรงไหนดี ผมว่าตรงนี้ดี ใช่ โอ้โหดูมันยิงธนูดิ นี่แหละครับข้อดีของการเอาพลโล่มาเยอะๆมันจะยกโล่กันนะครับผม ทำไมตัวนี้ไม่ยกโล่ ไอ้ตัวนี้มีโล่ เห็นไหมจะยกโล่เดินไปเลยมันจะไม่ค่อยโดนธนูยิงครับ แถมกรอบมันก็ค่อนข้างแข็งด้วยสายซอสแมน เอาละ ได้เวลา เข้าโจมตี ตอนนี้เราก็ไต่แล้วนะครับ แหมผมเลยอยากได้คอมดีๆสักเครื่องจริงๆเลยในการเล่นเกมนี้ คุณภาพภาพลงก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับแต่เน้นความมันไว้ก่อน เอาละครับตอนนี้ เราเข้ามาบนหลังคาได้แล้ว แต่ตอนนี้เราต้องยกโล่กันไว้ก่อนนะครับโอ้ยโล่ล้นไปมาก บุกโจมตี ทะลวงมาให้ทะลุ อย่างไม่หยุดยั้งอย่างไม่หยุดยั้งอุ้ย ต่อเราแข็งเราเตรียมตัวมาดีก่อนออกรบ เราเตรียมมาทุกอย่างแล้วทั้งทำ quest ทั้งฟาร์มทั้งอะไรทั้งลง arena มีทุกอย่างแล้วตอนนี้ ขาดอย่างเดียวคือเมือง <laughs> เมืองไม่มี เอาละพวกเราทุกคน ดันไปข้างหน้าสู่ป้อมกำแพงที่2นี่ทำอะไรอ่ะ โอ้โหไอ้นี่มันยิงเพื่อนเราอยู่ยิงเพื่อนเราอยู่เหรอ อุ๊ย อุ๊ยขอโทษ บุกทะลวงเข้าไป โอเคณจุดนี้มีแววที่เราจะชนะสูงมากเลยนะครับ เราก็เสียกองกำลังพลไป 25% แล้วนะครับ บุกโอ้โคตรแน่น นี่มันแน่นอกทำไมไม่ยกออก นี่ทำอะไรเนี่ย ดืด <laughs> จะหนีเหรอ จะหนีไปไหน เฮ้ย อย่าคิดว่าไม่เห็นอ๋อนี่กำแพงใหญ่ เราไม่ได้เอาเครื่องตีมานะครับ โหเพื่อนเรายังเจาะตรงนั้นไม่เข้าเหรอ มานี่ โหเดิน เหมือนไม่รู้จักกัน เราไปช่วยในส่วนของไอ้ตรงกำแพงตรงนั้นดีกว่านะครับ อ้าว เฮ้ย มันแปลกๆนะ อะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> What อ้าว เอ้าลง <laughs> ขึ้นมาจะถึงอยู่แล้ว <laughs> คานลงไปเฉย นี่อะไรเนี่ย เป็นโรคชักกระตุกเหรอ เป็นอยู่คนเดียวด้วยนะ เออดีดี เรากำลังจะชนะแล้วครับฝั่งนู้นก็คือทหารหมดแล้ว แหมสุดยอด ทหาร tier 3 tier 4 tier 5ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ โอเค เรียบร้อย ทีมของคุณได้รับชัยชนะ สุดยอด ตายไป13เจ็บ15ตาย13เจ็บ15โอ้โหคุ้มอยู่นะ ฝั่งนู้นตาย51เพราะมันมีแต่ธนูไง ถ้าเราขึ้นไปได้ก็คือจบแล้ว ธนูมันทำอะไรสายลาบไม่ได้นะครับ จับได้เต็ม ขายสถานเดียว อัพในส่วนของ ไรเดอร์มา หน่วยโล่ครับ Swordsman มา จัดไป เน้นโล่ล้วนๆ โอ้โห แม่ทัพเราเหลือ 1% จับได้เพียบ ดูของสิ มีของดีไหม โอ้โห ไม่มีของร้อยขึ้นเลย ชุดเกราะ มันก็ดีอยู่กันอยู่แล้วนะ อยากได้เสื้อสัก100กว่ามีไหม ไม่มีเลย โอ้โห มีแต่เกลือ นี่มันอะไร ตีเมืองเพื่อเอาของพวกนี้เนี่ยนะ เดี๋ยว ไม่มีของไหนเกิน200สักชิ้นอะ เซ็งเป็ด อะไรนี่เราคือแบบรอดักตุยเลยต่อเลย Defense No ถอยไป โอ้ เรามาดู ในสุดเราก็จะได้ดูระบบเมืองสักทีนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ๋อ อันนี้คือหัวเมืองของศัตรูถูกจับ เป็นรูปใส่กุญแจมือด้วย นี่คืออะไร เกรสันไม่มีคนเลย เนี่ย เกรสัน คืออะไรอ่ะ อ๋อ ใส่ทหารให้กับเมืองเหรอ ใส่แล้วได้อะไร ใส่แล้วก็มีกำลังพลคุ้มกันเมืองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น ผมไม่อยากใส่เลยวะ เดี๋ยวนะ tier 4เอาพวก tier 2ไปแล้วกัน tier 2ที่1ไปหมด tier 2เอาไปกันเมืองสัก20ตัวพอ tier 4ไม่เอา แต่มันเป็นธนูอะเอาไปเถอะ มีตัวเดียวด้วย tier 4ไม่เอา tier 1ไปเลย tier 2ดี ที่เหลือมันระดับสูงหมดแล้วอะ พวกนี้ก็ เป็นพวกลูกกระจอกที่เก็บมาเป็นอยู่ส่วนหัวหัวนะครับ ไม่มีแล้วอะ แค่นี้แล้วกัน โอ้ ระบบอะไรเนี่ย กลูโน่ผู้คุมหัวเมือง เอ้ย ผู้คุมเมือง Booting อ่ะ Project อ๋อ ทำให้การสร้างพวกนี้เร็วขึ้น ถ้าเราใส่ตังลงไป รวยรวย ตอนนี้รวย เอาไปเลย10,000อาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับ ได้ใส่ไป ไท Wanderer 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 Governor Effect ไม่มี งั้นก็ เอาให้คนที่ไว้ใจนิดหน่อย คุมเมือง ความสัมพันธ์บวก5นะครับ แล้วทำการสร้างยังไง อ๋อ พวกนี้คือมีแล้วที่เป็นสี นี่อะไรอะ Training Field อ๋อ สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ งั้นทำอย่างอื่นไปอย่างละหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ มันสูงสุดเท่าไหร่ สูงสุด3 I I I นะครับ ฉะนั้นทำไปอย่างละหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาบริหารทีหลัง โอ้ เจ๋งเจ๋ง ระบบดี ดูไม่ยุ่งยากด้วย ดูเข้าใจง่ายดี นี่คืออะไรอะ หมู่บ้านนะครับ มีคนคุ้มกันอยู่ 43 กับ 44 คน อ๋อ นี่คือหมู่บ้านข้างๆใช่ไหม เราจะได้หมู่บ้านด้วยถ้าเกิดตีเมืองได้ เริ่มเข้าใจ แค่นี้เหรอ 2 อัน อ๋อ ถ้าเกิดเราเข้าไปคุยกับไอ้คนที่เราให้เป็นคนคุมเมืองล่ะ มันจะมีคำสั่งอะไรบ้าง เอา หน้าตาไม่เหมือนในโปรไฟล์เลยนะจ๊ะ Follow me คือเดินตาม อันนี้เรียกกับปาร์ตี้ อันนี้คือตามคนนะครับ City ตามทุกคนที่เป็น companion ให้มาหาฉัน นี่คือตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ จัดไป ที่เหลือไม่มีอะไรครับ ก็มันอาจจะเป็นเมืองเล็กนะครับ มันเลยไม่มีอะไร เหมือนมันเป็นป้อมปราการอะที่เนี่ย แหม แต่ว่าแค่ตีได้ก็รู้สึกภาคภูมิใจละ แต่คุ้มค่าด้วยนะ เพราะว่าเสียทหารไม่เยอะ เราต้องมาดูในส่วนนี้ด้วย นี่เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถ create party เพื่อที่จะทำให้เป็นสเกลบริเวณนี้ได้นะครับ เราควรจะ ผมอยากเก็บไอ้นี่ไว้อยู่แบบ อยู่เคียงข้างรบอะ เพราะว่ามันให้ความสัมพันธ์กับเราถึง15เลยนะครับ ฉะนั้นเอาไอ้นี่ไป อันนี้คือเราให้ทหารไปแล้วเหรอ หรือทหารของมันเอง โอเค ตามนั้น น่าจะเป็นทหารของเราแบ่งไปนะครับ แต่มันออโต้ไง ปึ๊บ ตอนนี้เราก็มี3เหล่าทัพแล้วนะครับ ถือว่าดี ประสบการณ์ก้าวแรกในการเป็นใหญ่ในอนาคตก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คนในหมู่บ้านมัน add site ไม่ได้อะ หรือว่าต้องเดินไป add site ช่างมันนะครับ นี่คือ-1 loyalty คือเราทำอะไรไม่ดีอะ เราต้องทำอะไรอะ income no เลย ไม่มีเลย อาจจะไม่มีเมืองใหญ่นะครับ เศรษฐกิจเลยไม่เข้า โอเค ก็ตอนนี้มีขุนศึก2คนแล้ว เดี๋ยวมันจะทำการเกณฑ์ทหารออโต้ตามเมืองนะครับ แล้วมันก็จะฝึกสู้กับโจรตามเมือง แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้ระบบธงนี่สักเท่าไหร่อ่ะ มันบอกว่าเราต้องเป็น kingdom ก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แหม คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยแล้วกัน ถือว่าเป็นคลิปที่ตีเมืองสำเร็จ ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ